พีเอฟซีบอกเลยเลยว่าแต่นละคลิปของเวอร์แต่ละคลิปเต่ละเวอร์ซันของพีตำรวจไทยบอกเลยเรือยว่าทำเอาใจสาวเล่าแถบสลายเนาะพีเอฟซีป้ามือนี่นงเรียนไหลเป็นเวอร์ซันหนึ่งซึ่งอยากเอามานำเสนอพพเอฟซี P. P. บอกเลยเอว่าคลิปนี้นงเรียอะไรเบิ้งแล้วเบิ้งไปหยิมไปค้ำไปเนาะพพเอฟซีก็คือพีทพีตำรวจไทยเต้น ก้างทางหรือว,ว่าแค้มทานุนนั่นเองเนาะพีพีเอก่อนที่จะไปหับส่งคลิปวิดีโอนี่บอกเลยด้วยว่าไลฟ์เวอร์ซันแหงเนาะทีน้องเดียอย่าเอามานําเสนอก็คือตอนพี่พีตำรวจไทยโดนป้าแปลงในงานสงการและก็ตอนเด็กคนไทยเต้นในงานสงการแล้วลักๆักซุดก็คือพี่ตำรวจไทย เต้นในแคมทางนั่นเองปาพพีเอฟซีจะไปพาพพีเอฟซีไปเบังคีวิดีโอนีว่าจะเป็นไปมาจังไรเนาะแล้วที่สําคัญน้องเดียเองก่อนจะไปฮาส้มคลิปมีน้องเดียเองขอเป็นกาลังใจให้พีพีตํารวจพีพีดดพพทหารฟังไทยทียู่แนวนา่าที่ต่อสูกับผวกขมิ้นใจอยากใจมากเ้อขอให้เอาสนาไฮไลท์พวกนี้บ่เคยแบบบ่เคยคิดจะยอมด้วยว่าบ่เคยคิดจะ คอยนาะทั้งทั้งทีโบเมนแผ่นดินตัวเองแต่กันหรือลันอยากเอาไฮไลท์ฝั่งความทหารขมิ้นทางเขาเองแล้วทำ้ำไฮประชาสนตองมาทํำแบบนี้กับพีทหารไทยทั้งทั้งทีงทพีทหารไทยโบเคยจะคิดทำลายคนขมิ้นเดยแต่ขมิ้นนี่โอ้โหพีพีเอฟซีเสื้อใจบ่ไหลจริงจริงแดนลงเดียเอง คนนี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำบอกเสียงให้พี่ทหารฟังไทยที่อยู่แนวหนาสูสูหรือไปตอนนี้ไปหับส้มคลิปวิดีโอผอมๆกันเลยนอกว่าเรื่องเล่าวนีจะเป็นไปมากจังไดปนี่พพ f ีเอซเบงความสุขของพีตำรวจที่เป็นแบบยุคยุคของทางเกษสีกระจะเกิจะ,ะจาจราจรว่พพีเอฟซของพี่ตำรวจะะจราจร บอกเยว่าน้องเดียวเบิ้งย่มได้แบบูแต่เราเวอร์สัตนนี่พี่ตำรวจเต้นแต่เราเวอร์สัตถบอกเยว่ายอาความดอมาเต็มแต่ความตลกนี่ก็ทำไมสาวๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยากจะให้ใตำรวจตรวจหนูหน่อย <c oughs> ตรวจหนูหน่อยได้ไหมคะ <c oughs> ไป <c oughs> ดูสิ <c oughs> เหตุผล <c oughs> ที่ตรวจหนูหน่อยอะคะ่ะ นีไงคุณผู้ชมฮะสาวๆเห็นหลอกขนาดนี้บอกเลยฮะอยากจะเข้าด่านตรวจไม่อะอยากโดนจับอยากจับจังเลยไม่ใช่เห็นปหมเรียงมีการแซวนะเขียนอยากจับจังเลยอยากให้ถูกจับจังเลยนะครับนี่ฮะสายตรวจจราจรของเขาค้อนะครับนี่หน้าตาดีแบบนี้คนชอบไปแซวกันบอกว่า อยากจะเออขอโทษนะคะพรบขาดค่ะอยากโดนจับอยากมีคดีสะอยาอยากมีคดีบางคนบอกว่าไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะช่วยจับหนูหน่อยค่ะบางคนบอกว่าแค่วัดผาซ่อนแก้วอยากไปแค่วัด น,นี่เอาไมพีเอฟซีขนาดอยู่อยู่กลางถนนพี่ทหารพี่ตำรวจไทยโอ้ดื่มบอกไปพี่ทหารยู่เด้พี่ตำรวจไทยก็ยังเก็บอาการโบยู่เต้นได้เลยเนาะแล้วก็มีเอฟถามนลงเดียเป็นยังคือเอาเสียงเพลงใส่ซององเดียมาก ติดแหลงเนาะแต่เอาออมสัมปณีน้องเดียบูหู่าจะติดแหลงอีกกับบูหูเนาะแต่ว่าคอผากเสียงแปก่อนเนาะความพฮหาของพีตำรวจไทยนี่นะจะเป็นโดดตำรวจไทยบ FC, ทูพีพีเอฟซีทาพีพีเอฟซีหูหมิ่นบอรงเรียนในเด้อบอวยเลเดอว่าบมีตะคันง,งามๆเนาะนี่ตอนนี้ก็เป็นจะเป็นพีตำรวจไทยอีกรอบหนึ่งนี่นะพีพีเอฟซีแบบ แต่แต่ละคลิปนี่โอ้โหนี่ความรอมาเต็มพีพีเอฟซีก็คือรอให้ยังนอนรอจนอยากถือจับนั่นเองแต่น้องเดียบอกหูเป็นยังพีพีเอฟซีเวลาเห็นตำรวจนี่น้องเดียยากจัริงๆพี่พีเอฟซีน้องเดียอยากติดน้องเดียติดตัวอย่างกี่ร้านเดีย <c oughs> เป็นแบบพี่ตำรวจไทยก็คือเต็นน้ำสาวเนาะพี่พีเอฟซีบอยเลยว่าท่วมดอนี่มาเต็มโอ้เต็นได้ทุกทา่าน้ำสาวสาวเต็นเนาะพี่พีเอฟซีบางทีโอ้โหนุ่งเดียเห็นเป็นภาพที่แบบอบอุ่นแต่สวยงามให้ นี่ <laughs> ที่พพีเอีเหลุงเดียเห็นแต่ฮูซื้อว่าโอ้โหหนองเขาคือจะเต็มด้วกับมากมวนแหงเนาะพีพีเอฟซีนี่นะจะเป็นตอนพีทหารพีตำรวจไทยเดียนจบอู้โุงเรียรติดปากพีทหารเน่นเยนะจะเป็นตอนพีตำรวจไทยเดียนจบบอพีพีเอฟซีก็คือโุองเดียอยากฮูว่ากระเป๋านี่ต้องไหลทุกคนบอพีพีเอฟซีนี่ตอนโหดๆเด้อพีพีเอฟซีตอนนี้คือคือโหดสุดๆเลยแต่ใส่สุดแบบ ทั้งน้านี่นะ้จะเป็นเสือเกาะบอพพีเอฟซีน้องเดียวกับบหูถ้าพพีเอฟซีหูหมิน่นบอกน้องเดียรน่เด้อเพราะว่าบหูจรงิงๆเนาะแต่ว่าสุดตำรวจไทยก็คืองามแห่งนอพพีเอฟซีนี่ตอนนี้นะจะเป็นฝึกสอบบอพพีเอฟซีเพราะว่าจะวิ่งตามในหนทางเลยเนาะแต่ว่าก็มีบางบางพีตำรวจบางทางเนาะตรงปลายนะ้าลำทุกคนเลยอ่า น้องเรียกอยาคูว่าเป็นยังคือต้องไปนานะลำพพีเอฟซีหรือว่าการฝึกสอบตองทำแบบหนีบหรือว่าแล้วแต่ความสะดวกของไฟของมันบ่ก็คือเป็นการออกกำลังกายหรือว่าการทดสอบให้แข็งแกร่งนอพพีเอฟซีเป็นภาพที่เบ่งแล้วสวยงามสุดๆแต่ก็คือสีมือไงเนาะนี่โอ้โหดีนะโอ้โหพพีเอฟซี เกลอกขี้ดินอีกปากลัวจะได้เป็นตำรวจเนกับบ่เแมนเดืองง่ายเนาะพีพีฟีนี่โปมนามใายโอ้ต้องฝึกนักเซนกันเนาะชื่นชมร้อยตำรวจตรีบัญชาคำบุภาและสิบตำรวจเอกบารมีศิลาเชษฐานานสองตำรวจสถานีตำรวจภูทรเสม็ดจังหวัดชนบุรี พบบุคคลทุกพลภาพใต้สะพานต่างระดับวัดเป้งใช้แขนบุนล้อรถเข็นมาขอให้ช่วยพาข้ามถนนไปอีกฝั่งเนื่องจากตนไม่สามารถข้ามไปได้มือทั้งสองข้างพองและถนนเส้นสุขุมวิทมีรถยนต์สัญจรไปมาด้วยความเร็วสูงอาจเกิดอันตรายจึงเข้าช่วยเหลือโดยการช่วยลากจูงรถเข็นไปส่งอีกฝั่งอย่างปลอดภัยตอนเย็นเล่นไพ่นะคะไปจับด้วยที่บ้านเน้อยู่คะไปจับนะคะบ้านเลขที่17 1นนะคะไปจับด้วยจับตอนนี้ค่ะจับดอกจับ นี่ก็คือแบบเป็นงานฝึกบพีพีเอฟซีนี่นะก็คือแบกกระทั้งหมักใหญ่น่อยยางตามสายทางแต่ก็มีพีพีตำรวจเอ่อขับรถจกักรเบิงนำหนะแบบเป็นองค์ใหญ่แต่กับแต่กับแบกหลายคนเนะ้องพีพีเอฟซีแต้นองเดียว่า โมหูว่าเป็นงานอียังก็เลยอยากออกมาขอถามพีพีเอฟซีนี่ความรอตอนยางเขาไปยางถี่นกก็คืองานสงการโดนป้าแปลกไปเดวพีพีเอฟซีเบิงโอ้หูแบบหุนห้อยอเห็นเด๋อยากโดนจับพีพีเอฟซีแต่โมหูว่าเป็นยังเห็นหนาตำรวจนะโตซันหรือว่าทนความรอของพี่ตำรวจบนไหลบอพีพีเอฟซี เดิ่มอยากไปตอนสงการเลยเนอะพี่พีพีเอฟซีมาจากสอนออะไรคะลำลูกกาเหรอคะไป,ไป,ป้าพีพีเอฟซีหลังจากไลเ่เบิงแล้วน้องเดียนี่เริ่มอยากไปเล่นสงการานต์อยู่ประเทศไทยแล้วเนาะแต่ว่าน้องเดียบูหัวจะไปสองสงการานต์นี่จะไปไหลบโบเ,เนื่องจากว่า หย่านเกิดแบบโดดติดลายหย่านแบบนองเรียนนางรดลำบากเน่แต่อยากไปแหงเนาะพีพีเอฟซีมีความเกี่ยนอะไรก็สามารนเขามาหมิ่นเขามาไหลเดื้อหล้กก็คำคือนองเดียนโบตะวันนองเดียนเบงแล้วหูซึกว่าคำหล้กก็ความตะลกของพี่ตำรวจไทยนี่ก็คือคว่โหดก็ร้ายควมหนาฮาักก็ร้ายคว่รอก็มาเต็มเนาะบอกเลยเลยว่าเป็นผ่านบรรยากาศที่คำแลักก็ ตลกแหงน,นอนน้องเดียอยากถาม PPFc ว่าอาทาเกิดว่าน้องเดียไปดินสงการประเทศไทยอาในในสวกสงการนี้น้องเดียจะโดนจับบ่เนาะเพราะว่าน้องเดียเป็นคนล่าแต่อีกอย่างหนึ่ง สามารถป้าแปลงบ่าวต่ำรัวไทยไหล่บนอพีพีเอฟซีอักคลิปวิดีโอนี้น้องเดียเองก็บสิได้ขอราะว่าตัวลาไปเพียงซ้ำนีนอกจากไดพีพีเอฟซีที่เข้ามาเดียก็ย่าดื่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิง่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวหรือพอกับคลิปนะ้าพ่อพี่น้องก็สบายดีบาย,บาย